มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในป่า หนองบึง และแม่น้ำมันห่างไกลในแอ่งคองโกในแอฟริกากลาง มันมีคอยาว ดูคล้ายไดโนเสาร์ และมีขนาดเท่าช้าง หรืออย่างน้อยก็ฮิปโป นี่คือสิ่งที่คนที่อ้างว่าเคยเห็นมันบอกไว้ มันควรจะสูญพันธุ์ไปเมื่อหลายล้านปีก่อน แต่สัตว์ประหลาดล็อกเนสเวอร์ชันคองโกตัวนี้รอดมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มันคือ Mokele-Mbembe ซึ่งแปลว่าผู้หยุดการไหลของแม่น้ำ และมีคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ บอกว่าพวกเขาเคยเห็นมันเมื่อไม่นานมานี้ นักสำรวจชาวยุโรปได้ยินเรื่องราวของมันเป็นครั้งแรก จากคนที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำคองโก ในช่วงต้นทศวรรษปี 1900 กัปตันชาวเยอรมันยังได้รวมคำอธิบายเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดชนิดนี้ ไว้ในรายงานอย่างเป็นทางการจากการสำรวจของเขาด้วย คนในพื้นที่เล่าให้เขาฟังว่าสัตว์ตัวนี้มีสีน้ำตาลอมเทา ผิวเรียบ คอยืดหยุ่นมาก มีฟันยาวๆเพียงซี่เดียวที่อาจจะเป็นเขา บางคนบอกว่ามันมีหางยาวและมีกล้ามเหมือนจระเข้ พวกเขายังเล่าอีกว่าสัตว์ตัวนี้อาศัยอยู่ในถ้ำแต่ปีนขึ้นมาบนชายฝั่งแม้ในเวลากลางวันเพื่อหาพืชกิน ชาวบ้านยังเชื่อกันว่าของโปรดของมันคือไม้เลื้อยชนิดหนึ่ง ที่มีดอกสีขาวขนาดใหญ่ บางคนยังพากัปตันชาวเยอรมันไปดูเส้นทางใหม่ที่มันสร้างไว้ข้างๆต้นไม้พวกนั้นด้วย และโอ้ พวกเขายังเตือนกัปตันชาวเยอรมันด้วยว่า Mokele-Mbembe ไม่ชอบมนุษย์แน่นอน และจะทำลายเรือแคนูทุกลำที่แล่นผ่านเข้าไปใกล้ ไดโนเสาร์ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงทศวรรษที่ 1910 และหนังสือพิมพ์หลายฉบับในยุโรปและอเมริกาเหนือ ได้เขียนถึงสัตว์ประหลาดคล้ายไดโนเสาร์จากแอฟริกาในสมัยนั้น ในช่วงหลังๆ คณะสำรวจหลายชุด ได้เดินทางไปยังแอ่งคองโก เพื่อค้นหา Mokele-Mbembe หรือสัมภาษณ์คนที่อ้างว่าเคยเห็นพวกมัน พวกเขาไม่ได้พบหลักฐานทางกายภาพโดยตรง แต่รวบรวมเรื่องราวต่างๆ ไว้มากมาย นักสัตววิทยาคนหนึ่งในช่วงทศวรรษ 1980 บอกว่าเขาได้ถ่ายวิดีโอมันไว้ แต่มันไม่ได้ถูกพัฒนาอย่างเหมาะสม เรื่องราวและหนังอย่างจูราสสิกพาร์คทำให้ความฝันที่อาจมีไดโนเสาร์ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่าลึกนั้นยังคงอยู่ ในบางช่วง ผู้คนรายงานว่าเห็นสัตว์ชนิดนี้น้อยลงทำให้มันเกือบจะเป็นตำนานที่ถูกลืมไปแล้ว แต่ไม่นานมานี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อหลายคนอ้างว่าเคยเห็นสัตว์ประหลาดในตำนานนี้ด้วยตาตัวเอง เหล่านักวิทยาศาสตร์ลึกลับผู้หลงใหลในสิ่งมีชีวิตปริศนา เชื่อว่ามันอาจเป็นไดโนเสาร์ที่ยังไม่สูญพันธุ์ไปด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับบราคิออซอรัส หรือดิโพโดคัส แนวคิดนี้มาจากการที่ผู้คนบรรยายว่ามันมีคอที่ยาวมาก ลำตัวใหญ่โตและหัวเล็ก พวกเขาคิดว่ามันอาจซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกของแอฟริกามาตลอด แต่บรรดานักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าถ้ามันเป็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆ ตอนนี้เราคงได้พบหลักฐานบางอย่างแล้ว เช่นรูปถ่าย กระดูก หรืออะไรบางอย่างที่แสดงให้เห็นว่ามันกำลังใช้ชีวิตอยู่ในแอ่งคองโก คณะสำรวจบางคณะที่พยายามหาหลักฐานว่าสัตว์ชนิดนี้มีอยู่จริง ใช้เทคโนโลยีโซน่าเพื่อสแกนน้ำขุ่นๆ ของแม่น้ำและทะเลสาบในแอฟริกากลาง เพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ยังระบุชนิดไม่ได้ บางคนจำกัดตำแหน่งของสัตว์ประหลาดให้แคบลง เหลือเพียงทะเลสาบที่อยู่ห่างไกล ซึ่งล้อมรอบด้วยป่าดงดิบที่ยังไม่ถูกทำลายในหนองบึง จนถึงขณะนี้การค้นหาหลักฐานยังไม่ประสบผลสำเร็จ คำอธิบายเบื้องหลังการพบเห็น Mokele-Mbembe ในยุคใหม่ อาจเป็นเพราะระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกำลังย้ายถิ่นฐานเข้าไปในป่าฝนอันกว้างใหญ่ในลุ่มน้ำคองโก พวกเขาไม่คุ้นเคยกับการเห็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในป่า จึงเชื่อว่าได้เห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้จากตำนานพื้นบ้านของพวกเขา สมองของมนุษย์มักจะเติมเต็มช่องว่างในสิ่งที่เราไม่รู้ และใช้จินตนาการเพื่ออธิบายสิ่งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีเวอร์ชั่นสำเร็จรูปที่ทุกคนเคยได้ยินมาแล้ว แต่เรายังไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ ที่อาจมีสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่รู้จักซ่อนตัวอยู่ในป่าคองโก เพียงแต่อาจไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ตำนานอีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้ในมองโกเลียเล่าว่าในทะเลทรายโกบี มีหนอนยักษ์อาศัยอยู่ คล้ายสัตว์ประหลาดในหนังเรื่องดูน มันมีความยาวประมาณ 1.8 เมตร สามารถพ่นกรดที่ละลายทุกสิ่งได้ และปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ เชื่อกันว่าหนอนชนิดนี้ใช้เวลาส่วนใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในเนินทราย แต่ชอบออกมาในช่วงเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม ชาวตะวันตกเป็นคนแรกที่รู้เรื่องหนอนยักษ์แห่งทะเลทรายโกบี โดยนักบรรพชีวินวิทยาชาวอเมริกัน รอยแชปแมนแอนดรู ชายผู้กล้าหาญคนนี้คงเป็นแรงบันดาลใจให้อินเดียนาโจนส์ ในปี 1926 เขาได้เขียนเรื่องสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ในหนังสือของเขา ในการประชุมกับผู้นำชาวมองโก แอนดรูได้ยินคำอธิบายโดยละเอียดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ แม้พวกเขาจะไม่เคยเห็นมันด้วยตัวเองก็ตาม คนหนึ่งบอกว่ามันดูเหมือนไส้กรอกที่ยาวประมาณ 61 เซนติเมตร ไม่มีหัวหรือขา ตามคำบอกเล่าของเขา หนอนตัวนั้นมีพิษร้ายแรงมาก จนการสัมผัสมันอาจทำให้ตายได้ทันที และมันอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลที่สุดของทะเลทรายโกบี แอนดรูไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริง แต่เขาเผยแพร่เรื่องนี้อีกครั้งในหนังสืออีกเล่มหนึ่ง และจากนั้นเรื่องราวของสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วโลก บางคนบอกว่ามันยาวแค่1 ฟุต แต่บางคนบอกว่ามันตัวใหญ่เท่ามนุษย์ บางคนบอกว่ามันดูเหมือนงู และบางคนบอกว่ามันเหมือนหนอนผีเสื้อ บางคนอ้างว่ามันมีปีกและบินได้ ส่วนบางคนคิดว่ามันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายเหนือธรรมชาติที่ไม่มีร่างกาย สีของมันก็ยังไม่ค่อยตรงกัน มันอาจเป็นสีขาวอมเทา น้ำตาล หรืออาจเป็นสีแดงสดก็ได้ เรื่องราวของพยานอาจแตกต่างกันมาก เพราะมันไม่เคยมีอยู่จริง ในปี 1983 นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งซึ่งเดินทางไปที่ภูมิภาคนี้ ได้ยินมาว่าชายชราคนหนึ่งจับหนอนลึกลับตัวนั้นไว้ได้ และเขายังพบอีกว่ามีรังของหนอนอยู่ใกล้ๆ เขาจึงตัดสินใจยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อไปดูมัน แต่แทนที่จะเห็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว กลับมีงูเหลือมทรายทาทาอยู่ข้างใน โชคดีสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่งูตัวนี้ไม่มีพิษ แต่มีเกล็ดสีน้ำตาลเทา และมีลักษณะตรงกับหนอนยักษ์ที่ชาวบ้านเล่า เมื่อเขาโชว์มันให้ชาวบ้านดู ทุกคนก็บอกว่ามันคือสัตว์ประหลาดที่พวกเขาเห็น คณะสำรวจใหญ่จากอเมริกา อังกฤษ และนิวซีแลนด์เดินทางมาที่ทะเลทรายโกบี เพื่อค้นหาสัตว์ประหลาดชนิดนี้ นักผจญภัยจำนวนมากเดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลก แต่ก็ไม่พบหลักฐานว่าสัตว์ประหลาดนี้มีอยู่จริง แต่ชาวมองโกหลายคนมั่นใจว่าหนอนมรณะนั้นไม่ใช่สัตว์ในจินตนาการ ถ้าคุณไม่เชื่อว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในทะเลทรายโกบี แล้วสัตว์ประหลาดในทะเลสาบเวิร์ดในเท็กซัสล่ะ ตามตำนานที่เล่ากันมา มีสัตว์ประหลาดที่มีเกล็ดและเล็บยาวซ่อนตัวอยู่ที่นั่น เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในเดือนกรกฎาคม 1969 เมื่อคนในท้องถิ่นอ้างว่าพบเห็นสัตว์ประหลาดลึกลับตัวนี้เดินอยู่บริเวณนั้น หนังสือพิมพ์ชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว และเริ่มรายงานเกี่ยวกับการพบเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ บทความหนึ่งระบุว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้กระโดดลงมาจากต้นไม้ แล้วตกลงมาบนรถของชาวบ้านคนหนึ่ง รายงานอีกฉบับระบุว่าสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบเวิร์ดขว้างยางรถยนต์เข้าใส่กลุ่มคน มีคนถ่ายภาพสัตว์ประหลาดตัวนี้ไว้ได้ และหนังสือพิมพ์ก็เผยแพร่ภาพดังกล่าว ชาวบ้านเริ่มแห่กันมาที่ทะเลสาบในตอนกลางคืน โดยหวังว่าจะได้เห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้ แต่ไม่มีใครพบหลักฐานว่ามันมีอยู่จริง ผู้ที่แต่งเรื่องรูปสัตว์ประหลาดตัวนี้ออกมาบอกทีหลังว่ามันน่าจะมีคนสร้างเรื่องนี้ เพราะมันอยากให้มีคนเห็นตัวมาก จากนั้นนักข่าวจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็ได้รับจดหมายจากผู้ที่ไม่พึงประสงค์ออกนาม ที่ระบุว่านักเรียนมัธยมปลาย 3 คนตัดสินใจแต่งชุด แล้วออกไปหลอกให้ชาวบ้านกลัว แม้จะรู้แบบนี้แล้ว แต่นักสัตววิทยาบางคนก็คิดว่ามันอาจเป็นไพรเมทสายพันธุ์ที่ยังไม่มีใครค้นพบ ซึ่งเดินด้วยสองขา เราไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดแห่งเวิร์ดมีอยู่จริงหรือไม่ แต่มันก็ทำความดีเรื่องหนึ่ง และทำให้ชุมชนท้องถิ่นมารวมตัวกัน ทุกปีนับตั้งแต่ปี 2009 พวกเขาจัดงานสัตว์ประหลาดทะเลสาบเวิร์ดกัน